สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ ก็ มาถ่าย เจ้าทองแดงกับเจ้าทองดำนะคะ นี่ไปเล่นขี้โคลนมาแต่เช้ามืดเลยนะคะ เปรอะหมดเลยนะคะ ก็ให้เขามากินข้าวกันนะคะ วันนี้ไปกินข้าวเช้านะคะ นี่สองตัวเลย ตอนนี้กินต้องแยกกันนะคะ เพราะว่า ชิมิ หนูดำ หนูดำนี่เป็นคน ห่วงนะคะไม่ให้หมาเข้าบ้านนะคะ ใกล้เจ้ามาม่าแม่สองตัวนี้ไม่ถูกกันเลยนะคะ ไม่ใครโกรธก็ใครโกรธหนูดำไม่โกรธทางนู้นก็ไอ้มาม่าก็โกรธนะคะ นี่ น้องหนูดำกินไปบ่นไป <laughs> นี่นะหนูแดง ตอนนี้ เจ้าทองดำก็จะกลายเป็นลูกควายแล้วนะคะ นี่ ทั้งเตี้ยทั้งอ้วนเลยนะคะ ดูขาเขาสิคะ เนี่ย ดูขาเขาเนี่ย <laughs> อ้วน อ้วนเตี้ย ขาก็เดินไม่ค่อยนั่น เหมือนเจ้าหมูป่าตัวแรกเลยนะคะ เจ้าหมูป่าตัวแรกก็รูปร่างลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่ดำทั้งตัวนะคะ อันนั้น เดินออกไปทางหน้าบ้าน ไม่รู้ใครลักอุ้มไปซะแล้ว <laughs> หมาน่ารักก็แบบนี้เนี่ย นี่อันนี้ หัวเป็นขี้กากนะคะ รักษายังไม่หายดีนะคะ ขนยังไม่ขึ้นนะคะ นี่ อันนี้เจ้าทองแดง เจ้าทองแดงหมา หมาแต้มแก่ แสนรู้มากแต้มแก่ ถ้าเราอุ้มเขาแล้ว กอดเขาแล้ว เราปล่อยวางแล้วเราไปอุ้มเจ้าทองดำนะ พอปล่อยเจ้าทองดำปุ๊บเขาจะกัดปั๊บเลยนะคะ นี่ จะเท่ากันแล้วนะคะ นี่ แม่หนูดำก็เจ้าทองดำนะคะ <laughs> แต่ว่าตัวจะเท่ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ อิ่มแล้วไงล่ะทองแดง นี่ เจ้าทองดำนี่ กินหมดไปแล้วนะคะ ดูนั่งนี่ <laughs> เห็นไหมคะ <laughs> ยังกับลูกควายเลยนี่ ทำไมละชามตัวเองไม่กิน เจ้าทองแดงนี่กินชักเลือกนะคะ ถ้าไม่มีชิ้นไก่ให้เห็นมีแต่ข้าวนี่ไม่มองเลย เมื่อก่อนนี่ชอบกินน้ำซุปไปแหละ หมาของบ้านไร่วังพยอมเรียกจ๋านะคะ เจ้าทองดำพอกินอิ่มเสร็จเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูสิ ดู <laughs> ดูสิ <laughs> เนี่ยพุงเขาตรงเนี้ยไส้ไม่รู้เป็นอะไร ไส้ทะลุออกมาข้างนอกป่ะเนี่ย เนี่ยพุงป่องป่องเนี่ย กินมากไปเปล่าเนี่ยฮะ พุงจะระเบิดไหมลูก ฮะทองดำ